อยู่เชียร์ตัวแทน Miss Universe Thailand คนสวยอย่างแอนนาเสืองามเอี่ยมด้วยกันมาจนเข้าวันที่ แปด แล้วนะคะ เวลาผ่านไปไวมาก และแอนนาก็ทำผลงานได้ดีมากๆ สวยทุกวัน กราฟไม่มีตก Energy ดี ไม่มี drop วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งของแอนนานะคะ ที่จะต้องเข้าสัมภาษณ์ห้องดำ โดยแอนนาได้โพสต์ผ่าน Facebook ส่วนตัวในชื่อแอนนาเสืองามเอี่ยมว่า พวกเราเดินทางด้วยกันมาถึงวันที่ แปด แล้วนะคะทุกคน วันนี้แอนนามีซ้อมทั้งวัน แล้วก็จะมีรอบห้องดำด้วยค่ะ ฝากแฟนนางงามไทยของเราทุกคนเป็นกำลังใจให้ตัวแทนสายสะพายไทยคนนี้ด้วยค่ะ แอนนาพร้อมทำเต็มที่เพื่อทุกคน และจะทำออกมาให้ดีที่สุดนะคะ ไทยแลนด์ ซึ่งวันนี้แอนนามาในลุคดำทั้งตัวของโพเอมนะคะ ดู smart มากๆ ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงแอนนาด้วยนะ วันนี้แอนนาเข้าห้องพร้อมล่ามส่วนตัว คืออาจารย์เอ๋ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูความพร้อมการเตรียมตัวความมั่นใจของแอนนาก่อนเข้าห้องดำกันค่ะ
สาวก่อนเข้าห้องนะคะ คุยกับพี่แจ๊ดนะคะคุณผู้ชม ตอนนี้น้องกำลังคุยกับพี่แจ๊ดอยู่ ใกล้แล้ว เออ เลิศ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 อ่ะ พี่แจ๊ดต้องแบบบอกเทคนิคอะไรบางอย่างแล้วล่ะอุ้ย ตื่นเต้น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 
ขอบคุณคลิปจากทุกสื่อด้วยนะคะ โดยหลังจากภารกิจเข้าห้องดำเสร็จ แอนนาก็ได้โพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวอีกครั้งว่า เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับรอบสัมภาษณ์ห้องดำวันนี้ ในที่สุดแอนนาก็ได้ถ่ายทอดและส่งต่อเรื่องราว และความตั้งใจของแอนนา ในการเป็นตัวแทนผู้หญิง และตัวแทนคนไทยอย่างสุดความสามารถ และสุดความตั้งใจของแอนนาแล้วค่ะ ขอบคุณแฟนนางงามทุกคนที่ส่งข้อความเข้ามา และคอย support แอนนาในทุกๆทางนะคะ ขอบคุณที่อยู่ข้างกันมาตลอดนะคะ ไปกันต่อกับ prelim พรุ่งนี้ค่ะ พรุ่งนี้มาเชียร์แอนนารอบ prelim ด้วยกันนะคะ เวลา แปดโมงเช้าตามเวลาประเทศไทยค่ะ กำหนดการต่างๆตามภาพนี้เลยนะคะ อ๋อ อีกเรื่องนึง ทุกคนอย่าลืมไปโหวตให้แอนนากันด้วยนะคะ
สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดทุกกระแสฮอตในสังคม อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรา ขอบคุณค่ะ